ขอกราบสวัสดีคนดูนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้บ่าวล้อลอยนะครับผมก็ วันนี้เราจะมาโหวตกันนะครับผมแล้วก็จะลื้อมีโอด้วยว่าจะทำคันไหนก่อนนะครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอเอ้ผมก็ เราจะมาโหวตกันนะครับว่า จะทำคันไหนก่อน ก็ไอ้เหี้ยเอาขึ้นดีๆหน่อยวะ
อืมสงสารมันเอาขึ้นเถอะ
มันคืออะไรที่ไหน ทำไมเครื่องมันหยดวะ เออ เอาเฮ้ย ขาเยอะมาไล่ดูกันเลยนะครับผมเอาคันแรกเลยแล้วกันนะ เอ็ม เอส เอ็กซ์ คือตอนนี้มัน มันขี่ได้ครับผมแต่ว่าที่ผมไม่ได้เอาไปนะผมแล้วก็ที่คนสงสัยว่ามันหายไปไหน คือเบ้า เขาเรียกว่าอะไรวะแกนสตาร์ทครับผมที่มันเป็นแกนอะถ้าใครเคยรื้อจะรู้นะครับผมมันแตกครับผม ก็เลยไม่ได้เอาไปแล้วอีกอย่างหนึ่งพักเท้าผมยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับผมแต่ที่จริงอะซื้อมาแล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเลย ก็ถ้าทำ เอ็ม นะครับผมก็น่าจะ หลักหมื่นได้ครับผมสเต็ปที่ผมจะทำนะ ก็น่าจะมีหลักหมื่นก็ค่ากล่องไฟก็ปาไปแล้วผม สี่พันห้าร้อย นะก็คิดเอาเล่นๆขำๆแล้วก็ทำเครื่องอีก ไปเดี๋ยวคันที่สองครับผมคันนี้ คันนี้ก็เจ็บครับผมเพราะว่า ต้องได้เบิกชุดไฟนะครับผมใช้เป็นตัวบังลม มันต้องใช้เป็นชุดไฟหัวฉีดนะครับผมเพราะผมจะทำเป็นหัวฉีดแต่ตัวนี้มันใช้ไม่ได้นะครับเพื่อนๆดู
เซนเซอร์อะไรอย่าง
เอ่อปลั๊กปลั๊กลิ้นครับผมลิ้นเร่งมันเป็นตัวนี้อ่ะเขาผมบอกไม่ถูกว่ามันเป็น เอส สอง อ่ะ S เอส สอง ย่อมาจากอะไรสเต็ปสองอ่ะ
น่าจะสเต็ป
ที่เขาเรียกกันตามกล่องอ่ะ ใช่ป่ะ
น่าใช่ครับ
น่าจะ <laughs> ก็ดูหัวฉีดครับผมเป็นอย่างนี้นะตัวนี้น่าจะหัวฉีดเดิมคือมันแปลกมากมันใช้ไม่ได้ครับผมก็ ต้องเบิกเป็นชุดไฟบังลมนะครับผมร้อยยี่สิบห้า แล้วก็เบิกถัง เบิกปั๊มติ๊กครับผม แพงก็
น่าจะมัดไฟด้วยนะอันหนึ่ง
มัดไฟเหรอ
ใช่ครับเพราะว่ามัดไฟคาบูมันน่าจะเล็กกว่าหัวฉีด
อันนี้หัวฉีดนะ
เอาเหรอ
ใช่
เออเออใช่ใช่ใช่
มันเป็นหัวฉีดตัวแรกไม่ใช่คาบู แต่แค่เขาแปลงเป็นคาบูแค่นั้น
อืม
ของเดิมมันเป็นหัวฉีดไงนี่เห็นป่ะเนี่ย ก็จะประมาณนี้ครับผมเนี่ยเซ็นเซอร์ยังมีอยู่เลยเขาเรียกว่าเซ็นเซอร์อะไรนะอันนี้เซ็นเซอร์ ของ เอ็ม เรามันเซ็นเซอร์อะไร
ไม่รู้ <laughs> เสียวเสียวไปเหมือนกัน
ถ้าถ้าถ้าไอเสียมันอีกอยู่อีกตรงนึงใช่ป่ะ
ใช่ครับโอ ซี โอ ทู ฝั่งนู้น
เอออันนี้คือไม่รู้ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับผม ก็จะประมาณนี้แล้วนะ ค่าเครื่องนี่ ตีไปเลย สองหมื่นได้ปะ
อืมประมาณนั้นเฉพาะเครื่อง
ไม่รู้อ่ะทุกคน ผมอันนี้ผมเดาไม่ได้นะผมเพราะผมยังไม่เคยถามช่างเลยว่าประมาณเท่าไหร่สเต็ปที่ผมจะทำนะ ก็คันนี้ก็น่าจะมีกล่อง เอ พี ไอ ครับผม ถ้าแปลง เพราะว่า ไม่รู้อ่ะมันต้องมีอ่ะนะ มันต้องมีนะเอาจริงๆมันต้องมีนะ
ใช่ใช่ ลูกโตเดี๋ยวไม่พออะไรเงี้ย
โอ้ลูกโตอะไรเดิมแคมเดิมแคม
<laughs>
ใส่กล่องเปิดรอบไปเฉยครับผม มา เรามาดูคันนี้กันดีกว่า ถ้าเป็นมีโอนี่น็อกครับผม รถกูมีคันไหนขี่ได้บ้างเนี่ย ก็คันนี้เครื่องน็อกนะครับผมก็ ก็ทำ ก็หลักหมื่นเหมือนกันครับผม ก็วันนี้ผมก็เลยมาให้เพื่อนๆนะครับผม มาโหวตว่า ไอ้คันนี้ คันนี้ แล้วก็คันนี้ครับผม จะทำคันไหนดี ปวดหัวว่ะ เดี๋ยวเราลื้อมีโอเลยครับผมไอ้ก่อนที่น้องมันจะลื้อผมพามาดูรถน้องมาครับผม ผมอยากทำมากทุกคนตรงนี้ นี่ สุดยอด ท่อได้มาเท่าไหร่เนี่ย
ก็ ตีใหม่หน้าประมาณสี่พันสามพันห้าสี่พัน
โอ้โหสี่พันเลยเหรอวะ อันนี้ก็คาร์บอนไอ้ที่เคยรีวิวไปใช่ป่ะ
ใช่ครับ
รอว่ะ ดูดิ สีล้อสีเดียวเลยเนี่ย
ใช่ครับ
ก๊อปปี้หรือเปล่าวะ
เฮ้ย
<laughs> นี่ครับผมสีล้อสีเดียวกันเลย มันเป็นเขาเรียกเทาอะไรนะ
เอ่อน่าจะเทาเทา silver ธรรมดาเนี่ยเทาบอลเนี่ยแหละ
เทาอ่าไปไปลื้อเลย ไป
รื้อตรงไหนก่อนไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย
เอาพี่ก็ไม่เคยลื้อออโต้ว่ะอ่ะลื้อลื้อไอชุดนี้ก่อน
เดี๋ยวนะ
คันเร่งมันก็จะฝืดๆหน่อยนะครับผม เดี๋ยวไม่รู้ว่ะ เดี๋ยวลองล้างลองเปลี่ยนสายคันเร่งดูเผื่อมันจะหาย แม่งเดิมอ่ะ เดิมแบบเดิมทุกอย่างอ่ะ ไฟหน้าก็ยังกิ๊กๆอยู่เลยนะครับผม แต่จริงๆผมอยากขี่ออโต้ว่ะ เนี่ยไฟเลี้ยวก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ นะว่าว่า
ใช่ครับยังใหม่ๆอยู่เลย
ดูชุดสีครับผม โอ้โห แท้ตั้งแต่ สมัยผมเด็กๆอ่ะ บางโคนมันมีรอยว่ะ แล้วรู้สึกว่าแผงคอมันไม่ตรงนะครับผม เดี๋ยวนี้ค่อยดูอีกที น็อตไม่ครบด้วยว่ะ เคยรื้อมาหรือเปล่า มาเดี๋ยวรื้อดูครับผม รื้อยากปะ รื้อ รู้สึกว่ามันจะเวฟกับไอตัวนี้มันจะรื้อยากกว่า เอ็ม นะ
ใช่ครับออโต้น่าจะรื้อยากกว่า มันหลายต่อชุดสีอ่ะ
อ่า ไฟท้ายก็นี่ครับผม ตัวยึดน่าจะหักปะ เตะ
อ่ะ
ตัวยึดน่าจะหักปะ
ใช่ใช่ครับ
นะ ชุดสีไม่รู้ว่าตรงไหนมีแตกหรือเปล่า นี่ ส่วนโช้คนะครับผม เดี๋ยวผมไปเบิกเลยกัน คลิปหน้า ก็ใครมียี่ห้ออะไรแนะนำก็แนะนำมาได้นะครับผม โช้คเพราะว่าโช้คมันแตกอะน้ำมันแม่งน่าจะไหลออกหมดแล้วตั้งแต่ผมยันมาครับผมแม่งดำแบบดำไหลยาวเลย ก็ใครแบบว่าอยากโหวตรุ่นไหนอะไรงี้ลองคอมเมนต์มาดูนะครับผมว่า จะทำคันนี้สเต็ปอะไรอะไรลองคอมเมนต์กันมาเล่นๆดูนะ พ่นได้ปะ
ไม่แน่ใจอะพี่
เบิกดีกว่านะ
ใช่ครับ ร้อยหลักร้อยนี่แหละ
เออหลักร้อย เบิกให้พี่ปะล่ะ
อ่ะ
โหทำไมมันน็อตมันยาวอย่างงี้มา ดูดิ เดี๋ยวมาดูเครื่องนะผมว่า มันยังไงเดี๋ยวรื้อดูดีกว่า รื้อเลยไม่ต้องดูให้ทำเองไม่ให้ทำเองขอรถตรงเครื่องได้ไหมอืม เพื่อที่เดียว นี่นะจะเสียงเสียงเสียงอันนี้มันไม่มีอะไรเด็ก มันบ้านของเราไม่ได้เสียงอะไร น็อตแต่ละตัวนี่คือ มันไม่ใช่น็อตศูนย์นะครับผมอ่ะเรามาดูตัวนี้ตัวนี้ใช่น็อตศูนย์ป่ะไม่น่านะ
ไม่น่าครับ
มันเขาหาใส่ให้มั่วซั่วหมดเลยอ่ะเนี่ยเป็นหกเหลี่ยมปกติต้องเป็นงี้นะถูกป่ะ เอาเอาตีให้ตากล้อง พลังส้นตีนครับผมนี่ มันไม่ออกนะถ้าเป็นแรงมือ แรงตีนก็ไม่ออกครับผมมันสอดออกหรอวะ
เอาด้ามมาต่อเลยพี่ให้พี่ถือเครื่องผมเลย สภาพท่อกัน
พูดถึงหนักอยู่นะ
เนี่ยนะพี่ที่ว่ารอยขาด
รอยขาดอะ อ้าวน็อตออโต้มันมีแค่นี้น็อตยึดล้อ
ใช่ครับมันก็ดึงออกออกได้เลย
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
เอาแล้วแล้ว
ดึงออกเงี้ย
มันจะไม่หลุดเหรอเนี่ยน็อตมีแค่นี้
ไม่รู้อะพี่ ออโต้มีจริงๆนะ
มีแค่นี้เหรอ
ใช่ก็ดึงออกมาได้เลย
ไม่ได้มีอะไรค้ำตรงนี้อีกเหรอ
ไม่ครับ
เผื่อยกล้อไปแล้วหลุดทำไงเนี่ย
<laughs> ก็เกินไป
อ่าเดี๋ยวดึงออกเลยป่ะเดี๋ยวเอาเอาเครื่องออกก่อนนะ
เอาเครื่องออกก่อนก็ได้
โอเคผมก็ สไลด์ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม สภาพเครื่องก็เย็นๆอย่างนี้นะ อ่าแต่ผมยังไม่รื้อนะครับผมว่า เดี๋ยวน่าจะฟิตลูกพอได้ขี่ไปครับผม ข้างโอเพนเนาะ ค่อยว่ากันอีกทีแล้วกัน เดี๋ยวค่อยรื้ออีกทีแล้วกันอ่ะ ผม ลองลองโบดมาดูนะครับผมว่า จะทำคันไหนดีเพราะผมผมเลือกได้แค่คันเดียวนะครับผมตอนนี้นะ คันที่คิดคันที่เพื่อนๆคิดว่าผมน่าจะเสียตังค์น้อยที่สุด ประมาณนั้นครับผมก็คลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ไปไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม